เรามีพอดีเลยอะ
นี่ได้มาแล้วเว้ยเจ๊ตุ๊กเอา Pop it แผ่นใหญ่มาขายด้วยดีนะไปทันน่ะมึงดูของกูดิของกูเป็นสีพาสเทลเว้ย
ของกูก็สวยเหมือนกัน
มึงลองกดดิว่ามันเด้งหรือเปล่า
โอ้ย
อุ้ย ดีเหมือนกันนะเนี่ย
โคตรดีเลยอะ
สัมผัสได้ถึงความอันตราย
เออกูก็ได้กินอันตรายเหมือนกันว่ะ
อย่าบอกนะว่า อย่าเข้ามานะ
เข้ามานะ
อย่าทำอะไรผมเลยอ่ะ ทำไงดีวะไอ้อาร์ต
ลองให้โอกาสอีกสักครั้งไหม
ก็ได้โอเค
เรากำลังเล่น Pop it อ่ะ แต่ของนายอันเล็กจังเลยอ่ะ
ถ้าไม่เอามาเล่นแล้วมาทำไมอ่ะ
เอา
ฐานรองอะไร อะไรอ่ะ
โอ้
ว้าว
เล่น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 
ไปเหรอ
เฮ้ย เรามีพอดีเลยอ่ะ
เออโอเค
โอ้โห
อุ้ย คุณไม่เป็นไรเลยอ่ะ
เฮ้ยจริง
สงสัยของแท้มันก็แข็งแรงเงี้ยแหละ
เออ
มีไหมมีไหม
มีเปล่า
เฮ้ยโอ้ไข่มังกรด้วยอ่ะ
เอาเร็วเร็วเร็วเลย โอ้ย มีหลายสีเลยอ่ะ
เฮ้ยลงไหมลงไหม
เฮ้ยลงไหมลงไหมลงไหม โอ้ เลยเริ่มได้
เออ
เลยเลย
เมื่อกี้ยังสวยเลยว่ะ
จริงโคตรสวย
วันนี้เพื่อนเราโคตรเจ๋งเลยว่ะ
เห็นปะเจ๋งสุดแล้ว
โอ้ยดิตะเกียบอย่างสูงเลยอ่ะ
เอา
อ๋อได้ เกียนะ
เฮ้ยโด เฮ้ย โอ้ เฮ้ยไอโด นิ้วมึง หายไปไหนวะเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยโดเดี๋ยวกูเอานิ้วมึงไปแช่เขาน้ำแข็งก่อนนะเดี๋ยวมา
โอ้
ระวังก่อนนะแล้วเจอกัน เฮ้ยได้มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวกูจะเอานิ้วมึงอะแช่น้ำแข็งไว้แล้วก็ให้หมอเอาไปต่อที่โรงพยาบาลนะ
ขอยืมเล่นหน่อย
เฮ้ย
โอ้ยนิ้วกู